เอาอะไรเนี่ยเอาอะไรมาเนี่ย
กวาดล้างครับตรวจค้น หยุดการกระทำของทุกคนเดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการล้อมไปหมดแล้ว นะครับผมใครรู้ตัวว่าขนยาเสพติดอย่าพยายามที่จะเอารถถุงคุณเคลื่อนย้ายออกจากที่นี่ให้เราตรวจสอบแต่โดยดี
ไอ้โน่แล้วมึงฉีกเขาเซ็นไปแล้วไอ้โน่
เราจะมาตรวจสอบครับใครที่ขนยาเสพติดรถคันไหนเป็นเจ้าของแล้วกันยึดให้หมดอันนี้เป็นกล้วยแพ็คนะ อยู่แล้วครับ
น่ากลัวเกินอะไรอ่ะโอ้น่ากลัวจัดอ่ะ
นี่ครับนี่เรเบลครับผมไม่มีกฎหมาย พื้นที่ไร้กฎหมาย แล้วการค้นไม่เหลือครับผม ถ้าคุณไม่มียาเสพติดคุณจะกลัวอะไรอ่ะถูกต้องไหม คุณไม่มียาเสพติดคุณจะกลัวอะไรผมมาตรวจยาเสพติดผมจะมาตรวจ
โอ้ยนี่คนสุจริตขายกล้วยไอ้ตีอันนี้คนขายกล้วย
ส่วนใหญ่เขาขายกล้วยกันนะครับเนี่ยผมตรวจเจอแต่กล้วยทั้งนั้นเลยเนี่ย โอเคนี่เหล็ก นะครับ
คันนี้ไลเกอร์คันนี้ไลเกอร์เฮ้ยเดี๋ยวกูถือปืนได้เดี๋ยวกูถือปืนได้ใครตุกติก
ในเนี่ย อีตรง easy หนึ่ง easy สองโดนนะ
เฮ้ย มึงต้องบอกให้ทุกคนหมอบตีมึงต้องให้ทุกคนหมอบ
สตรอเบอรี่แพ็คโอเค
ต้องให้ทุกคนหมอบ
อะไรครับเนี่ย
อะไรอะไรตอบปากทำไม หืม เอามันเลยไหม
ครับหมอไม่ต้องมาหรอกครับหมอไอ้สัตว์
ครับ ครับ
เออเอ้เอ้เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ เอ้ เอ้
เฮ้ยมันชักอาวุธมันหยิบอาวุธมันหยิบอาวุธมันหยิบอาวุธ หยิบอาวุธเฮ้ยมันกินยามันกินยา
อาวุธเหรอเฮ้ย
ยาด้วย
มันกินยาเต๋
มึงอยากสู้ใช่ปะมึงอยากสู้ใช่ไหม เมื่อกี้กูกับลุงเอามึงไปไม่ได้ใช่ไหมสอนอ
เดี๋ยวโอ้โห
ไประวัง
ใส่เลยใส่
เออ
ไอ้สัตว์มึงจะเอาใช่ปะ มึงจะเอาใช่ไหม มึงจะสู้กับสอบผบตรสูงสุดจริงๆใช่ไหม สัตว์ บุ๊ดสวย
สวยจัด สวยจัด ปล้นมันไหมปล้นมันไหมปล้นมันไหมเต๋
มันไม่ซื้อกับเราอ่ะ เอามีอะไรครับมึงเจ๋งแน่ มึงเจ๋ง
ไอ้บิลลี่ไอ้บิลลี่เนี่ยไอ้บิลลี่เนี่ย
220ครับ
มีใครอยากจะกือตลออีก
มีใครอยากเอาเนื้อไหมครับผมแจกเนื้อครับมีใครอยากเอาเนื้อไหมครับผมแจกเนื้อครับมาต่อแถวครับมาต่อแถวเลยครับมาต่อแถวครับมาต่อแถวเลย
323ครับลุง
เอาครับมาเอาเนื้อครับใครอยากได้เนื้อครับผมแจกครับผมแจกครับต่อแถวเลยครับ
4ครับ3
ผมแจกผมแจก
1 9 4 8 394ครับ394ไม่ได้เลยครับ
134ครับ
นี่ครับตำรวจทำดีครับตำรวจน้ำดีครับผมนี่
ชื่นชมครับ
134ครับ
กำจัดโจรชั่วร้าย เอามาแจกประชาชนเป็นไง
367ครับ
ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
หมดแล้วครับหมดแล้วครับขอบคุณมากครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไปดีกว่า เต๋
ไหน อ่า
ซึ่งก็ผมว่าอยากตีตาลออ่ะคนพูดเนี่ย
ใช่เหรอโอเค
อะไรนะ
มันแต่ผมทำอะไรไม่ได้มันบอกว่าไอ้หมวกไลเกอร์ไหนวะที่มันบอกว่าอยากกระทืบตลอเอาไหมล่ะ เอาไหม
ว่าไง
อะ
เฮ้ยเขาชุบแล้วเขาชุบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคุยกันได้เราเจรจาได้เราเจรจากันได้ เราเจรจากันได้แต่นั่นแหละ
รู้ว่าไม่ไหวอย่าฝืน ไม่ไหวอย่า
ที่นี่ไม่มีกฎหมายอย่าซ่านะไอ้บิลลี่ แค่นั้นแหละ มึงตี JK ไม่ได้ด้วยเพราะกูเป็นตำรวจ
มันตีตำรวจก่อนครับมันตีตำรวจก่อนครับไม่มีอะไรครับ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมมันตีตำรวจก่อนครับ
มาถามประชาชนตรงนี้
ไอ้หลานเวรคนนี้มันต้องโดนอีก มันไม่รักดี
โอเคถือว่าเรเบลปลอดภัยนะเรเบลโล่งนะปลอดภัยนะทุกคนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนะครับผม
ตีกว่ารีบออกจากตรงนี้เหอะมันหยิบโทรศัพท์แปลกๆมา มึงเชื่อกู นั่นไงไอ้ตี ไอ้ตีมึงทิ้งกูตีตีกูไม่มีตี ตีตีมึงลงมายิงปืนก่อนดิสัตว์
มึงจะเอากูใช่ปะ มึงจะเอากูใช่ปะ
เฮ้ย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 มึงหมามู่นี่เฮีย มึงหมามู่ไอ้สัตว์ ไอ้บิลลี่เฮียหมามู่มันเนี่ยโอ้โหไอ้เฮียละมากันเยอะเลยสัตว์
ตีกูเอาเดี๋ยวกูไป พี่เอ้ยไอ้แป๊บชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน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 ก่อน เขาเนื้อกูไป ปนดีปนดี
ไอ้เฮียบิลลี่เงินกู10,000บิลลี่ บิลลี่เงินกู10,000บิลลี่ บิลลี่ เฮียกูเพิ่งทำงานมา บิลลี่มาใกล้ๆกูหน่อย
มีเนื้อไหมมีเนื้อไหมหนุ่มมีเนื้อไหม
มันปล้นได้ไหมพี่ชายมันปล้นได้ไหม
บิลลี่หล่ารักอย่าทำอย่างนี้เลยบิลลี่ อย่าปล้นเลยมันปล้นไม่ได้บอกบิลลี่หน่อยบิลลี่คุยกันได้บิลลี่
590
พี่ชายคนไหนชื่อบิลลี่อ่ะ
เฮ้ยเสียงใครวะ
พี่คนนี้เขาเรียกอ่ะ เนี่ย
เฮียบิลลี่ไอหลานเวนไอสัตว์มึงจะเอางี้กับกูใช่ไหมฮะ ตัดมรดกแล้วนะถ้ามึงยังทำอย่างเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
โอเคคุยกันได้มึงชุบสิมึงชุบสิ
เขาที่เดิมเอากลับเขาที่เดิม
โอเคมรดกที่กูเซ็นไว้มึงเนี่ยเดี๋ยวกูไปเปลี่ยนสัญญาเลยนะถ้ามึงฆ่ากูเนี่ย
ได้รถ R34 ยังเป็นของผมใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเป็นของมึงอยู่แล้ว
ได้เอาผมจองคันเดียวเลย R34
เออได้อยู่แล้ว
โทษทีครับโทษทีครับ
ออกไปแล้วครับมาเก็บปัญญาได้
กระเป๋า590 90แล้ว
มึงเห็นไหมว่ากองกำลังของกูมาโคตรไวเลยเห็นปะ
เอาวัดกันไหมอะลุง
อย่าเลยดีกว่าบิลลี่ไม่อยากมีเรื่อง กูไม่อยากทำร้านหลายหลานตัวเองก็ดิอะไรนะครับ
เนี่ยพวกนี้ติด
ไม่มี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 ครับไม่มีไม่มีไม่มีตีตี ตี
ครับมีมันตี มันตี
หรือมึงจะลองอ่ะบิลลี่ มึงจะเอาป่ะ มึงจะเอาหรือเปล่า
มันปล้นไปหมดเลยด้วยครับ ของในตัวไม่เหลือเลยครับ
มึงจะเอาหรือเปล่าไอหลานเหี้ย
อยู่ดีๆ
ฮะ
มาลาดตระเวนเพื่อตรวจหายาเสพติด
มึงจะเอาหรือเปล่าไอหลานเวน
แทงในเรเบลเหรอ
มึงอยากมีเรื่องหรือเปล่า มึงตอบกูสิไอหลานเหี้ย หืม
โอ้
หรือมึงจะเอา มึงตะกี้มึงบอกว่าไง
ลุมประชาทันตรงนี้เลย
มึงมองหน้ากูสิ
ครับทำอะไรได้บ้างเหรอ ตรงนี้มัน
มึงมองตากู มึงมองตากู
ดูในแมปอ่ะ
งั้นเราก็ตีมันได้อยู่ต้องไหม
มึงมองตากูไอหลานเวน
เราก็ตีเขาได้ครับ เพราะว่าเขาเริ่มก่อน
ไม่เอาไม่เอา
โอเค
แล้วก็โดนคดีทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ครับ
โอเค งั้นกูฝากไปก่อนแล้วกัน ของแม่งหมดตัวเลย
เข้าวอตำรวจด้วยครับ
ไอระยำหมา อืม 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 ไปดิป่ะ
เทสเหรอเทสเหรอ เทสไม่อยู่ครับเทสไม่อยู่
ตอนนี้มึงโชคดีไปบิลลี่
เข้าวอก่อนลง
บอลเลขอะไร มีเคสเหรอ
9814โดนทำร้ายครับโดนทำร้าย
อ๋อไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีไอ้ตีไอ้เหี้ยบิลลี่มันสับปล่อยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงก็โดนมันจองเวรจองกรรมอีกหรอกไอ้เหี้ยเด็กนี่มันเด็กขี้แค้น
ไม่กลัว ไม่กลัว เราตำรวจ ทำตามหน้าที่ตรงฉิน
ตอนนี้มีเคสอะไรเกิดขึ้นไหมครับ พอดีว่าผมไปเจอ อะไรสักอย่างหนึ่งครับ
ตีตำรวจที่เลเวลครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ผม
ตีตำรวจที่เลเวลครับ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ป่ะตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหรอ
ไปครับกำลังไปครับ
กำลังไปครับ
ตายไปแล้ว
เจหายไปแล้ว กำลังไปครับกำลังไปครับว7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 เด็กขี้แค้นครับ
บอกแล้วบอกแล้วครับไอ้พวกเนี้ยมันเลี้ยงไม่เชื่องครับ ต้องทำลายรังครับ ต้องทำลายรัง ขออนุญาตบุกทำลายเลเบลนะครับ ขออนุญาตนะ
ประกาศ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 ให้ออกจากเลเบลครับ จอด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 มาแล้วมันมาแล้วโอ้ตียิงปืนปืน โหลงซะอย่างนี้ ลงอย่างนี้ตายดีกว่าไม่ตี
ไม่เพื่อนเราก็ลง ฆ่ามา
ใครบอกไม่เยอะไอ้สัตว์
อะไร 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 อะไร
มึงอยากใจมาไอ้สัตว์เหี้ย
ไอ้วิลลี่ไอ้เหี้ย
ไปละ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ กูไปแล้วเนี่ย
ไอ้ใครชุบมันอ่ะ
มันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย ตีไปเลยตีไปเลย นี่นะ โอเคไม้เดียวไปหวาน
เดียวพอ
นั่นแหละ
มันต้องเคลียร์ใส่ชุดส้มโดนหมดอ่ะเพราะไอ้วิลลี่อ่ะมึงไปโต้วิลลี่เอาเด้อ
ครับดูครับดูครับ
ถ้ามันล่วงบนสัญญาเลยมันตายแน่ ถ้ายิงไอ้วิลลี่ล่วงได้อ่ะ
ถ้าล่วงกูจะส่งมันเข้าคุกแน่นอนไอสัตว์ไม่ต้องกลัว
ล่วง
ไป มึงไม่รอดแน่ไอสัตว์
มึงจะสู้ใช่ปะ
ตีมึงจับมันได้ตีมึงจับมันเลยมึงจับมันดีกว่าตีมึงจับมันดิ
มึงไรสู้
เอาสู้อ่ะได้
ให้โอกาสไปให้โอกาสไป
อ่ะไม่ยิงนะไม่ยิงนะไม่ยิงนะ
โอเค
ไม่ยิงนะ ตีเดี๋ยวกูก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวกูโชว์ก่อนดีกว่าไหมไอหลานเที่ยนี้มันต้องโดนกูตีตีปล่อยกูดีกว่าไหมมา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 
หนึ่งดีกว่า
เฮ้ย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 โอเค
เอ้ยอยากจะหนึ่งหนึ่งให้ได้เลย อยากจะหนึ่งหนึ่งให้ได้ กูอยากชอบหนีไปแล้ว
ตีกูจะตายไอ้เหี้ย
ลูกโอ้โหลูก โอเค ตัวกลาง
อะไร
ตอนนี้ต้องไปชุบที่โรงพยาบาลทะเลทรายไหมครับ
ต้องไปชุบที่โรงพยาบาลทะเลทรายครับคุณหมอ
ได้ครับ
อ๋อพี่วันทำอะไรอะพี่
จะผิดกูจะผิด
ผมมองว่าไอ้พวกเนี้ยผมมองว่าเราอ่ะควรดัดนิสัยล็อกมือแล้วมันไปไว้ที่เขาแล้วให้มันเดินลงมาดีกว่าไหมครับ
อย่าครับอย่าครับลุงครับอย่าครับ
เราต้องดัดนิสัยพวกนี้นะเอาจริง
ไปที่เขื่อนดีกว่าลุง
เออไปที่เขื่อนแล้วไปจับโยนเล่นสักทีดอกสองดอกกันเลยอ่ะ
อย่าครับอย่าครับ
ครับหมอเอาไป นี่นะครับ
โอเคครับ เคสปกติเลยนะไม่มีคดีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
ครับ
โอเคครับ ไปน้องขับโกสไรเดอร์เราไป
ปาชูเปอร์มาโตโนอาจารย์ชื่อและชูโก
บิลลี่ตามหลังบิลลี่ตามหลังเต๋บิลลี่ตามหลังไม่ใช่ปืนยิงเราเทล่าสีขาว มึงไม่จับมันเหรอ
พี่ดันมิวมีใครตอบเปล่า
ไม่พี่
ไหมตอบไหม
พรุ่งนี้มีศึกใหญ่ วันนี้นอนกินแรงไอ้นอนให้เต็มนอนเก็บแรงให้เต็มอิ่มนะครับ ตลอดทุกท่าน
ไอวิลลี่มันร้อนหลอกอยู่เลเวลอะ
ปล่อยมันไปครับมันคนเดียวทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ตอนนี้ใครอยากไปนอนเข้านอนเลยนะครับ
ปีเตอร์
ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรวันพรุ่งนี้เตรียมศึกหนักใหญ่ไว้เลยนะ
ได้รถยัง
ได้แล้วครับได้แล้ว
แล้วใครยังไม่ได้รถบ้างอะ
เงินสดป่ะลุง
อะไรนะ
มีเงินสดป่ะ
มี
อย่า
ไม่ระเบิด ระเบิดที่ไหนเนาะ
ปาชูเปนาโตโน
ไอ้ศึกจริงอย่างพัดเนี่ยคือเขาตีกันปกติถูกต้องไหม มีอะไรกฎเกณฑ์อะไรเข้ามาปะ
ลุงคุยในไหนอะ
คุยกับมึงอ่ะเอ้ยคุยในวอล แล้วกฎจักรพรรดิเนี่ยคือเขาตีปกติป้าหรือว่ามันมีกฎอะไรเพิ่มเติมมาไหม หรอครับหรอ
ครับไม่ครับ
กฎจักรพรรดิอ่ะมันตีปกติป้าหรือว่ามันมีกฎอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ปะ
ลูกแค่ตีแค่6 โมงถึงตี 2ครับแต่กฎอื่นยังไม่ทราบเลย
อ๋อ
ตีเงินบ้านอันนี้ตรงเรเบล
ขายาชัวร์เตะขายาขายาขายา เปิดบอเปิดบอเปิดบอ จอดเดี๋ยวนี้ครับ
จอดเลยครับจอดเลย
จอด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 ถ้าไม่มีโอเค
จอดลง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 
เอ้ายังไม่ทำอะไรเลยเอ้า
ขายยานะ
ตัวเลยครับ
ขนตัวนะ
ทำไมครับเนี่ย
ขายยาไงขายยาไงขายยาไง
ถ้า
ถ้า
ปั๊มยาไหมปั๊มยาไหม
เอาหยิบรถยิงไม่ได้นะครับเอ้า ไม่ได้ครับ
มา
ไม่มีครับไม่มี
เอางี้ถ้าผมตรวจค้นเจอผมจะยึดแล้วผมก็จะปล่อยไปแต่ถ้าว่าผมให้โอกาสขับรถหนีถ้าขับรถหนีโดนจับคือต้องโดนนะ โดนค่าปรับธรรมดา
ของกลางล่ะ
แล้วถ้าไม่มีของครับถ้าไม่มีของล่ะ
ถ้าไม่มีของกลางก็ไม่มีอะไรนี่ครับ
ไง
ก็ไม่มีอะไรนี่เราไม่ต้องหนี
อ๋อ
โอเคลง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 
โอเค
ไม่ค้นตัวนะไม่ค้นตัวใช่ไหม
ค้นต้องค้นตัว
เฮ้ยอยู่กันดีอยู่กันดีมานี่ก่อน
ครับครับครับ
แล้วมันเฮดซะด้วยแบตเตอรี่นะมาทำอะไรอ่ะดูพอร์ตเหรอ
ชาร์จไฟครับชาร์จไฟรถ
อ๋อชาร์จไฟรถนะ โอเคโอเคโอเค ได้ครับไปไปโชคดี
เชิญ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 ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เหมือนมึงอยากหนีตำรวจอะเหมือนตำรวจตามมันไม่ค่อยได้อะ
โอเค โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พวกกันเราพวกกัน เจอแม่งอีกแล้วไอ้วิลลี่ปะเนี่ย
ไอ้บิลลี่
ลุงทำอะไรพี่
เต๋เต๋เต๋มาดิเต๋ เกาะกลัวนะมึงเอาปืน
ฮะฮะ
มึงเอาปืนขี่เทสลาสีขาวไล่ยิงพวกกู
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใช่ไหม
ไอ้สุภัสครับสุภัส
มึงเจ๋งใช่ไหม
ตอบมาใช่ไหมบิลลี่ใช่ไหม ใช่ไหม ถาม
แบบนี้ไม่ดีนะ
ว่าใช่ไหม ถามว่าใช่ไหมบิลลี่
ซ้อมไป
ตอบ
อัดคลิปให้ซ้อมไป
ใช่ไหม
แผนดีจำไว้
ถามว่าใช่ไหม ตอบมาคำเดียวว่าใช่ไหม
ไอ้สุภัสครับสุภัส
เอาหนีเหรอหนีไม่รอดนะบิลลี่ หนีไม่รอดนะ
นะคะพี่โรชิ
หนีไม่รอดนะบิลลี่ บอกว่าหนีไม่รอดใช่ไหม จะยังไง
มึงชักเหรอมึงชักนะมึงชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวเน่เอ๊ะมึงหนีใช่ไหม หนีไหม
ไปสลบไปสลบไปสลบเดี๋ยวมีคนเห็นมีคนเห็น ไอ้ตีว่าเอามันไปปล่อยไว้เขาโคเคนดีกว่า แล้วก็ให้มันเดินลงมา ว่าไงสุพัฒน์ ไอ้บิลลี่เหรอ
ช่วยกูด้วยลูกพี่มึงโดนกระทืบเนี่ย
ฮะ มึงลูกพี่กูเหรอเนี่ย
เออ
โอเคเพื่อน
กันมึงเอา
ช่วยดิ
กันมึงเอาลูกพี่กูด้วยไป ไป
ครับใส่รถมาเลยใส่รถ
ไปลูกพี่มึงเอาไปด้วยไป
ครับขอบคุณครับ
ไงกูช่วยมึงไหมอันเนี้ย
ขอยิง
อ่ะถ้ามึงยิงกูอีกทีหนึ่งได้บิลลี่สัตว์ ไอ้เชี่ยนี่เดี๋ยวต้องจับมันแล้วนะตี
คันขาว
ต้องจับมันแล้วนะ
กลาง สี่ประตูกลางกลางยัง
ยิงไปดิ
ตรงไปไหนอยู่ไหนโอเคโอเคตามไปตามไป
จับมาเลยตอนนี้ต้องจับแล้วยึดปืนยึดอาวุธมันด้วยเอ้ยยึดไอ้นี่ ยึดปืนที่มันใส่ในกระสุนอะ อยู่ข้างล่าง นั่นแหละ เราได้เงินละโดนค่าปรับเท่าไหร่วะ เดี๋ยวกูหัดใส่
ไม่อันนี้ก็แท็กลุงไม่ใช่วิลลี่
อ้าว ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูใส่เราเคมเคส
เราสามพัน
เราเคมเคสไม่รอนมันจับเสร็จไงเราเคมเดี๋ยวกูเคมเอง
โอเค
เดี๋ยวกูเคมเคส
เรียกเกมก็ยังไงอะ
ไม่เดี๋ยวมึงคอยดูเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวพอมันลงจากรถปุ๊บกูวิ่งไปเลย รอ
ตาม
ตามไม่เฉยตามไม่เฉยเราไม่เจอเกี่ยวข้อง เคมเคสเคมเคส มึงจำได้บ้านที่ตำรวจเราชนตำรวจ3คันละเราอยู่คันที่3เราอยู่คันที่3เราอยู่คันที่3เดี๋ยวเราอยู่คันที่3
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำโดนเพิ่มหลายเท่านะครับบอกไว้ก่อน กระทงจะอย่าให้กลายเป็นเบาและกลายเป็นหนัก อย่าให้มันทำเรื่องแย่ไปเลยครับ มอบตัวสารภาพเถอะยอมรับผิดเถอะ ยอมรับผิดเถอะ
ดับดับดับ
เราใช้ปืนได้ป่าวะไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เราใช้ taser ได้ปะเราใช้ taser ได้ปะ เรียบร้อยครับ
ยังไม่
เดี๋ยวผม
ยังไม่ได้ลุง
เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
ใช่ไหมมันยิงยังไม่ได้
ยิงได้ปะ
ยิงได้ยังครับ
ยังครับ
โอเค
ต้องครบ5 นาทีก่อนไม่งั้นก็ถ้าเกิดเขาวิ่งก็โดดไปยิงได้เลย
เอางั้นปล่อย
ไม่เห็นเลย
นี่ไง
ไหนอะ
ไม่เห็น
นี่ไง
ไม่เห็นครับไม่เห็น โอเคเห็นละเห็นละเห็นละ
เออเขาตายแล้ว
โอเค
โอเค
แล้วเราทำไงบ้างครับงั้นเริ่มใหม่ เอาใหม่ โอเควิ่งใหม่ครับ พร้อมยังครับ
วิ่งใหม่นะครับเดี๋ยวว่ากับลุงไล่นะ
จอดเลยอะลุง
อันนี้ไกลๆไกลๆตีมึงรีบไปตีมึงไม่ได้ให้เขาวิ่งเลยจ้า take สองที่ไม่ใช่ take สองเนี่ยมันใช่ที่ไหนเนี่ยในน้ำยิ่งโดนนะในน้ำยิ่งโดนนะในน้ำยิ่งโดนนะบอกไว้ก่อนในน้ำนี่โดนหนักนะโดนหนักนะ เฮ้อะไรล่ะตะคุบเลยตะคุบเลย ตะคุบเลย
จับได้แล้วครับตอนนี้ตลอสูงสุดแบ็คโดนัลครับ
อันนี้ผมต้องปล่อยแล้วผมก็ต้องจับเลยใช่ไหมครับต้องตะคุบใช่ไหมต้องตะคุบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ยับ นะแฮมยำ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 ขออนุญาตตรวจค้นตัวนะครับ
เคสแท็กดำ ข้อหาอะไรครับ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ อันนี้ข้อหาอะไรครับ
หนีแต่ไม่มีขายยาใช่ไหม
อันนี้ข้อหาอะไรก่อนถามก่อน
บ้านครับผมงัดบ้านมาลุง
เอามึงไม่บอกว่าอย่างอื่นเท่าไอสัตว์ มึงจะ
หลบหนีครับผมไม่ได้งัด
อันนี้ผมต้อง
เพราะว่าผมไม่ได้งัด
ผมค้นตัวได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้
อัน ได้ครับ ขออนุญาตคนตัวครับ
เยอะนะ <laughs> เยอะนะ
โอเคคนนี้ อันนี้คือกำลังจะงัดแต่ไม่ได้งัดใช่ไหมหลบหนีเนาะ อ้าว ได้ยินไหมนะหนู เขาไม่อยู่อ่ะ
ฮัลโหลอยู่ไหมดม เดี๋ยวผมต้องปล่อยมือก่อนป่ะเผื่อเขาไอ้นี่นะ เขาตายปะเนี่ยอ๋อเขาสลบเขาน่าจะสลบป่ะ
โอเคโอเค
ทำไมตัวเป็นอย่างนี้เนี่ยแป๊บนึงนะ
นั่นนะดิ เอ้ยนี่ไงอยู่แล้วอยู่แล้ว
แป๊บนึงทำไมตัวเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะแป๊บนึงนะ อ๋อไอ้นี่อยู่
ด่วนเลยครับด่วน
เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเป็นไรอ่ะ ทำไมเป็นไรอ่ะ
ตัวค้างไปแล้ว
ทำไมเป็นไรอ่ะ
ไม่เขาค้างหรือเปล่า เขาค้างไปแล้วเขาตอบเราไม่ได้เนี่ยเห็นปะ เขาแคปไปแล้ว
อันนี้ขอถามหน่อยครับเจ้าหน้าที่คือถ้าผมยึดของเขาเนี่ยเราต้องใส่สอนออย่างเดียวใช่ไหมเราจะเอามาเป็นของตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่สอนอครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอเค ถามไม่เฉยตีเป็นไร
มันไม่ควรเป็นคำถาม ที่ลุงเป็นตำรวจหรือลุงเป็นกองโจรเสือพ่ายอะไรเนี่ยอะ
ไม่กูแค่ถามไม่เฉยว่าได้หรือเปล่าแค่ได้ถามสิ่งที่มันถูกต้องไง อันนี้คือการที่เราจะอันนี้คือเป็นผมเป็นคนจับไหมครับหรือว่าตำรวจท่านอื่นเป็นคนจับ
ใช่ใช่ ลุงเป็นคนจับ
โอเคครับงั้นผมก็ต้องใส่บินใช่ไหมครับ และเงินที่บินก็คือค่าจะเข้าเป็นของผมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
เต๋มาทำเคสแทนเต๋ลงมา
เขาไม่อยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวเขาก็มา
ทำไมผมยังเห็นเขาอันนี้อยู่เลยอ่ะ
ใช่ผมเห็นอยู่เนี่ยฮัลโหลได้ยินปะ
ครับได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยิน
อ่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ครับ
อันนี้คือกำลังจะงัดบ้านหรือว่างัดบ้านอยู่เนี่ย
ตัวเป็นไรอ่ะ อันนี้เดินอยู่หรือว่ายังไงอ่ะกระโดดได้ไหม
ลุงจะแวะครับแบบแวะ
กระโดดได้ไหม
กระโดดหน่อยได้ไหม
อ้าว
โอ้โหค้างไม่ใหญ่เลย
แบบแวะ
<laughs> ไม่เป็นไร โอเค
ผมแวะครับแวะดูแล้วตอรอมาเจอพอดีใช่
งั้นก็หลบหนี หลบหนีครับ 3,000 10 นาทีแล้วก็ยึดของดำในตัวทั้งหมดครับ
อ้าวหลบหนี โอเคครับท่านยึดเลยได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะ
ได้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 
จับเขาเอง ขออนุญาตนะครับ ใส่เจลยังไงครับสอนวิธีการเจลหน่อย
เรียบร้อยครับใส่บิลได้เลยครับ
ค่าปรับเท่าไหร่ครับค่าปรับเท่าไหร่ครับ
3,000 10 นาทีครับ
3,000
เช็คบิลเขาด้วยนะถ้าเกิดบิลเกิน30,000ก็จำคุกเต็มเวลาครับ
บินไม่เกินครับ
ลุงเดือดเลยว่าจะไปหารายได้เสริม
3,000 ครับปรับ ข้อหา
ลุงเจลเป็นไหมครับลุง เจลแล้วก็เอ็กคอร์ด
อย่าลืมปล่อยผมนะครับ
เจลเป็นครับเจลเป็นครับ
โอเคครับ
เจลไอ้ในข้อไอ้นี่ตำรวจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในเมนูตำรวจเลย
เรียบร้อยครับ
โอเค
แม็กเองคนจับโอเคสาเหตุแม็กเองคนจับโอเค มันไม่ได้เคมนะลุง เขาให้เขียนขาเหตุคดีซึ่งชื่อสุดท้ายมันก็เป็นลุงอยู่แล้วไง เจ้าของคดีรีเบิร์ตเอสโอเค สุดยอดไม่เปลี่ยนเลขโอเค
ลืมเดี๋ยวไปเปลี่ยน